นมเจ้าของยังชินโจยังไม่ตื่น ชินโจยังไม่ตื่นซูก้าหิวนม หิวนมหิวนม หิวนมเจ้าของยังไม่ตื่นกินไม่ได้ มีความพยายามหิวครับหิว เจ้าของกำลังอาบน้ำอยู่หิว ตื่นมาแต่เช้าก็หิว ซูก้าเดี๋ยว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  ยกขึ้นนี่ยกขึ้นได้ไหม นี่ครับ ที่ป้อนนมซูก้าเขาจำได้ครับเก่งมาก ชินโจยังไม่ตื่น เดี๋ยวต้อง ต้องเอาให้กินใหม่ครับนมเก่าแล้วเดี๋ยวเจ้าของกำลังอาบน้ำอยู่ เขามีความพยายามครับเขายังเด็กอยู่ประมาณเดือนหนึ่งได้ เล็บคมมาก ใช้ความพยายามสูงนี่เพราะหิวครับ แมวนี่มีความเร็วมากครับ ปกติเขาจะวิ่งไล่กัดหนูในบ้านนะ เอาเรียบร้อยครับล้ม ล้มแล้วสุก้าล้มแล้ว ล้มแล้วสุก้านี่ไม่ <laughs> ฉลาดมาคนให้คนช่วยนี่มานี่นี่นี่ พยายาม เจ้าของกำลังอาบน้ำ เอาขึ้นได้ไหม สุก้าเอาขึ้นได้ไหมเดี๋ยวดูดิ เขาหิว นี่ถ่ายไปให้เจ้าชินโจล้มอีกแล้วครับ ดูกินนี่สุก้ากินกินเออ เอาสุก้ากินนี่เนี่ย เนี่ยอยู่นี่ เนี่ยเนี่ยสุก้า อ๋อให้คนพร สุก้านี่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  นี่ขวดนมอยู่นี่สุก้านี่ เนี่ยขวดนมนี้นี่ เขาให้คนป้อนฉลาดฉลาดมากร้องหิว นี่ ร้องหิวนี่เก่ง สุก้าเก่ง เดี๋ยวชินโจลงมาครับเดี๋ยวชินโจป้อนนมให้ นี่ <laughs> ฉลาดร้องหิว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอชินโจแป๊บหนึ่ง อาบน้ำอยู่ หิวหิวใช้ความพยายาม เขาจะช่วยเหลือตัวเองก่อน ช่วยไม่ได้ก็จะร้องหาเจ้าของ อ้าวเดี๋ยวชินโจมาแล้วชินโจมาแล้วเดี๋ยวชินโจป้อนนะครับ เจ้าของลงมาแล้วครับเดี๋ยวเจ้าของป้อน ร้องหิวโอเคเก่งมากครับ